โยโลก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ C4 นะครับ ก็ในวันนี้ เนี่ยก็อยู่กันในเกม MINECRAFT นะครับ กับ add-on ที่ทำให้บอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ add-on นี้นะครับมีชื่อว่า Epic Helper นั่นเองนะครับ เป็น add-on ผู้ช่วยตัวจิ๋วของเรานะครับ ที่จะช่วยสารพัดประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำฟาร์มเอยขุดเหมืองเอยหรือว่าแม้กระทั่งการตีม็อบเอยนะครับ ก็บอกเลยว่า add-on นี้น่ะใครที่เป็นสายสะดวกสบายเนี่ยต้องชอบแน่นอนครับเพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะ แต่ว่าขั้นตอนการ craft เนี่ยแพงไปหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็เริ่มจากตัวแรกนะครับ เป็นน้องตัวทำฟาร์มนะครับ วิธี craft ก็ประมาณนี้เลยนะ ไข่ 5 ฟองแล้วก็ Ender Eye นะครับ แล้วก็ จอบเหล็กนั่นเองนะ ไข่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอ 5 นาทีนะครับ แต่ว่าผมขอเสกดีกว่านะฮะ มันไวกว่านะฮะ ถ้าจะได้รอ 5 นาทีมันนานนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่อันนี้ไหมเนี่ย นี่นะครับ ก็น้องจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวจิ๋วนะ ก็วิธี tame น้องนะครับ ให้เราเนี่ยมีทองหาทองมานะครับ หาทองมา tame น้องนะครับ จากนั้นกด tame นะฮะปึ๊บ แล้วก็กด talk นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น stay here follow me หรือแม้กระทั่ง harvest นะฮะ ก็เราสามารถกด follow นะครับ ให้น้องตามเรามาได้นะนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะฮะน้องก็จะวิ่งต้อยๆมานะครับเนี่ยตัวเล็กตัวจิ๋วนะ บอกเลยว่าน่ารักมากนะครับ ผู้หญิงก็น่าจะชอบนะ แถมสะดวกสบายด้วยนะครับ ก็น้องตัวเล็กตัวจิ๋วนะฮะกด talk นะครับ ถ้าจะให้น้องทำฟาร์มกด harvest นั่นเองนะครับ นี่นะ harvest นะครับ stay here คือการนั่งนะ แล้วก็ทำฟาร์ม harvest นะครับ น้องก็จะวิ่งไปหานะครับ แต่ว่าขั้นตอนนะครับ เราเนี่ยต้องทำฟาร์มไว้รอแล้วนะครับ เห็นไหมน้องก็จะขุดแล้วก็ทำฟาร์มให้เองนะครับ เราสามารถกดย่อแล้วก็กด Open ได้นะครับ เปิดกระเป๋าน้องครับ สามารถยัดของใส่น้องได้นะครับแบบเป็นกระเป๋าเคลื่อนที่ส่วนตัวนะครับ ตัวต่อไปครับเป็น Miner นั่นเองนะครับ เป็นตัวขุดเหมืองนะครับ วิธีครับ ก็เหมือนกันนะครับ แค่เปลี่ยนจากจอบเหล็กเป็น pickaxe เหล็กนะครับ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะ tame ใช้ทองเหมือนเดิมนะครับ กด tame ปึ๊บ น้องก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น Switch Lantern นะ อันนี้นะครับหลายคนจะงงครับว่าอัพเวลยังไงนะ อัพเวลนะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ เริ่มจาก ทำ sugar เรียงกันเป็นตัวบวกนะครับ ก็จะได้เป็น sugar candy มานะครับ ก็จะได้มา จากนั้นให้เอา sugar candy นะครับ ไปวางตรงกลางแล้วก็ทองวางรอบนะครับ จะได้ golden sugar candy ครับ จากนั้นให้เอาทองให้ golden sugar candy นะครับ มา craft ตามผมนะฮะก็จะได้เป็น enchant sugar candy จากนั้นครับกดอัปเกรดได้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะ นะครับ ก็กด Switch Lantern นะฮะน้องก็จะส่องไฟให้เองนะครับ เราสามารถให้น้องนะครับ ทำอย่างนี้ได้นะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ นะครับน้องก็จะส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ วิธีนะครับให้เราสามารถให้น้องกด follow นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยเป็นตัวเหมือนนำไฟให้เรานะครับเห็นไหม แบบน่าจะประหยัดเวลานะครับ แต่ว่า ถ้ายังไงเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าให้เอาท็อตมือซ้ายมาด้วยดีกว่านะครับ เพราะว่ากว่าจะได้น้องเนี่ยเราคงไปถึงกลางเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีขุดเหมืองเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเหมืองก่อนนะครับ ว่าจะเจอไหม ขออนุญาตบินก่อน เหมือนจะแถวนี้เนี่ยน่าจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม วางบล็อกเองก็ได้นะครับ เห็นไหมน้องก็จะวาร์ปตามเรามาอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บวันนึงนะครับ จึ๊บจึ๊บ อะไรโตเนี่ย โอเค วางเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับสมมติอันนี้เป็นบล็อกนะครับ แบบลงถ้ำนะ ให้เรากด talk น้องนะครับ จากนั้นกด go mining ครับ น้องก็จะวิ่งไปขุดเหมืองให้เลยนะครับ ขุดแร่ต่างๆครับ แล้วก็ขุดไวด้วยนะครับทุกคน แถมได้เวลนะครับ เวลก็จะเข้าที่ตัวเรานะ เห็นไหมเราก็จะขุดอย่างขยันขันแข็งนะครับ นี่นะ แล้วแถมมันขุดได้เยอะด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเรามีเยอะๆหน่อยเนี่ย น้องเป็นตัวหาแร่ตัวชั้นดีของเราเลยนะ คือถ้าเราไม่ไปหยุดน้องนะครับ น้องก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่มีอะไรหยุดน้องได้นะครับ ตอนนี้ ก็เราสามารถกดดูกระเป๋าน้องได้เหมือนกันนะครับ กดนะครับ กดย่อปุ๊บแล้วก็กด Open นะครับ ของก็จะอยู่ในตัวน้องนะ เราสามารถเอาออกมาหรือเอาไปฟาร์มได้นะครับ นี่นะสำหรับน้องไมเนอร์นะครับ มาถึงตัวสุดท้ายของ add-on นี้แล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็นบอกเลยนะครับว่าสาย ต่อสู้เนี่ยถูกใจนะครับ น้องสามารถอันนี้ไง น้องเกิดพอดีนะครับเห็นไหม ก็น้องตัวนี้นะครับเป็นสายต่อสู้นะครับ ไข่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วน spawn น้องเนี่ย ออกมาแบบนี้นะครับ แดงๆนะครับ บอกเลยครับว่าน้องเนี่ยมีหลายฟอร์มมากนะครับ มีหลายร่างจัดเลยแล้วก็กินก่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ก็ฟอร์มแรกน้องนะครับ ก็จะเป็นตัว ตีได้ปึ๊บกด TP ได้ครับ เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวหาไข่ซอมบี้แป๊บ อยู่ไหน ว่าอะไร ส่วนนี้หาไข่ซอมบี้แป๊บ ลืมเลย นี่นะฮะ ปึ๊บ จากนั้นครับให้เรากด talk น้องนะครับ จากนั้นเนี่ยกดโหมดนะ ทำนิสัยปกติแหละจากนั้นกด follow นะครับถ้าเราไม่กด follow น้องก็จะไม่ตีนะ เห็นไหมน้องตีอย่างแรงนะทุกคน โอเคครับมาดูฟอร์มต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าเราอัพเลเวล3นะครับปึ๊บ เลเวล2ครับ จากนั้นเนี่ยน้องจะมี2ฟอร์มนะครับฟอร์มแรกนะครับเป็น Web Mode นะเป็นโหมดธนูนะ นี่ครับน้องก็จะวิ่งหาระยะนะครับจากนั้นก็กดยิงเลยน้องอาจจะยิงไม่แม่นนะครับแต่ว่าในความสะดวกแล้วเนี่ยน้องก็จะไม่เปลืองธนูนะครับ ก็น้องสามารถยิงได้เรื่อยๆนะ นี่นะฮะ มีประโยชน์นะครับต่อไปครับอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นฟอร์ม heal mode นะ healer mode นะเป็นตัว heal นะครับคอย เฟี้ยงขวด potion ให้เรากับ ทหารข้างๆเรานะครับ ก็ส่วนอีกฟอร์มนึงเนี่ย น้องนี่ไงน้องก็จะตี Enderman นะครับส่วนอีกฟอร์มนึงนะครับต้องอัพเป็นเลเวล3เลยนะ แล้วก็กด talk ครับ จากนั้นกด Become Giant นะครับ นี่นะปึ๊บข้อเสียของมันนะครับถ้าเราเป็นตัวใหญ่แล้วเนี่ยไม่สามารถกลับไปเป็นตัวเล็กได้แล้วนะครับก็คือตัวใหญ่เลยนะปึ๊บนี่นะฮะน้องก็จะเป็นตัวบึกบึนอย่างนี้ นะครับจากนั้นกด follow me นะ นี่นะครับตัวเล็กน้องสามารถเอาตัวเล็กขี่ไหล่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็พาน้องไปตี้ได้เลยนะครับ เห็นไหม น้องก็จะพาไป gank นะครับบอกเลยตัวใหญ่เนี่ยเลือดเยอะมากนะครับแถมตีแรงด้วยนะทุกคนเนี่ย2ทีตายแล้วนะปึ๊บปึ๊บนี่ นะครับแรงมากๆนะทุกคน ดูนะครับเนี่ยครับขนาด Enderman ยังเข้าใกล้ยากเลยทุกคนดูดิคือแบบน้องดาบใหญ่มากนะครับแต่มีตัวธนูอีกนะครับถ้าจะให้วิ่งมาสู้ใกล้ๆเนี่ยสู้ยากแน่นอนครับ เนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมน้องตีเนี่ยนะดูนะครับว่า Enderman จะตีถึงตัวน้องได้กี่ทีนะครับ ปึ๊บ อะไรนะ ปึ๊บ ข้อเสียของน้องตัวใหญ่นะครับคือเป้ามันใหญ่ด้วยนะครับมันเลยทำให้แบบเขาเรียกไง skeleton เนี่ยมันยิงง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าแลกกับความคุ้มค่าผมก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าในกรณีที่แบบน้องตัวฮิวนะครับไม่ฮิวให้เรานะครับก็อาจจะต้องใช้ น้ำยาฮิวใส่นะฮะใส่ให้ตัวใหญ่ด้วยนะเผื่อแบบน้องมันไม่ฮิวให้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Epic Helper ครับก็ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับลิงก์ Add-on อยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย เจอกัน